คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณบอลมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือห้องเช่าพิธีกรรมเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องของคุณบอล ที่ปล่อยบ้านให้คนอื่นเช่า จนทำให้เจอกับเรื่องราวชวนผวา เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก แปดปีที่ผ่านมาครับ บ้าน ชื่อเรื่องสั้นๆว่าบ้านครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณบอลกันเลยครับ สวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
อ่า เราคุยกันล่าสุดคือเดือนธันวาคมนู่นเลย
ใช่ครับช่วงปลายปลายปี
เออ ใช่ใช่ใช่นะครับ นั่นคือเรื่องห้องเช่าพิธีกรรม
ใช่ครับ
เออ วันนี้คุณบอลมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องของคุณบอลที่รุ่นน้องคนนี้เขาปล่อยบ้านให้คนอื่นเช่าจนเป็นที่มาของเรื่องนี้
ใช่ครับ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วคุณบอลครับ เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ครับ ครับก็สวัสดีพี่แจ็คนะครับแล้วก็สวัสดี
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคือเรื่องเนี้ยครับคือมันเริ่มจากการที่น้องน้องเป็นรุ่นน้องที่ทำงานนะครับผมผมให้ชื่อว่าชื่อน้องเบนละกันนะครับ
อืม ครับ
คือเบนน่ะเขาได้ไปฟังเรื่องเรื่องอ่าห้องเช่าของผมได้แหละ
อืม
แล้วก็เขาก็มาบอกว่าเออพี่ ผมมีเรื่องเป็นเกี่ยวกับพวกบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฟังไหมสนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เลยได้เรื่องนี้มา
อืม อืม
ก็เรื่องอะครับมันย้อนกลับไปสักประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี
ครับ
ที่แล้วนะครับ คือเบนซ์น่ะเขามีบ้านเป็นบ้านเก่าอะครับเป็นบ้านอ่าเป็นหมู่บ้านอยู่ในกรุงเทพครับแต่ว่าอยู่โซนแบบชานชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่เป็นหมู่บ้านเก่านะไม่ได้เป็นแบบหมู่บ้านแบบใหม่อะไรขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็เลย ปล่อยเช่าบ้านหลังเนี้ยครับ ไปซึ่ง
อืม
เอ่อ ก็มีผู้เช่า คนหนึ่งเข้ามา
ครับ ครับ
ผู้เช่าคนเนี้ยครับเป็นเป็นวัยรุ่นครับเป็นวัยรุ่นเป็นคู่เป็นแฟนกันนะครับผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ถ้าเอาแบบว่าภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ก็เป็นทรงแบบ ทรงเอทรงซออะไรอย่างนั้นนะฮะ
อ่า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 
อ่าเป็นเป็นแนวนั้น
วัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัว
อ่าใช่ใช่ใช่ครับแนวแนวนั้น
อ่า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  ครับ
คือ วันที่เขาเข้ามาดูบ้านเขาก็โอเคอะครับก็ตกลงกันทำสัญญาวางเงินมัดจำอะไรก็เรียบร้อยไม่มีปัญหา
อืม ครับ
มีแค่ช่วงแรกๆครับที่ที่เบนซ์อ่ะยังติดต่อกับกับผู้เช่า
อ่า
ก็จะคุยกันเรื่องอะไรเรื่องนิดหน่อยเรื่องเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมันเสียมันพังอะไรก็นิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้คุยเลย
ครับ
ซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเพราะว่า ทางผู้เช่าอะครับก็จ่ายเงินตรงจ่ายค่าน้ำค่าไฟปกติก็เลยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรกัน
อืม
จนเวลามันผ่านมาครับประมาณไม่ถึงปีเลยครับพี่แจ๊คเกือบเกือบปีแล้วกัน
ครับ
มันมีตำรวจนะครับโทรมาหาเบน
อืม
บอกว่า อ่า เป็นเจ้าของบ้านเลขที่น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 ี่ใช่ไหม
ครับ
เบนก็ครับ ตำรวจก็แจ้งว่า ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตที่บ้าน
อา
ก็เลยต้องการให้ให้ให้เจ้าของบ้านเข้ามาที่ที่บ้านหน่อยเข้ามาที่เกิดเหตุหน่อย
โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่เบนก็เข้าไป ภาพที่เห็นนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
ก็ตำรวจอยู่เต็มบ้านเลยแล้วก็พร้อมกับ พวกหน่วยงานพวกมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยครับกำลังจะเก็บร่างของผู้เสียชีวิตอยู่
อืม
ซึ่งลักษณะของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขา เสียชีวิตด้วยการแขวนคอ
โอ้โฮ
กับ ราวบันไดบ้านนะครับ
ครับ
เสียชีวิต ด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะมันมันก็อึ้งไปด้วยแล้วมันก็ชุลมุนเหตุตรงกับกับตรงนั้นอยู่อะครับ เบนซ์น่ะก็เลยไปถาม กับชาวบ้านละแวกนั้นนะครับว่ามันมันเป็นอะไรมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอหรืออะไรเงี้ย
อา
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านรู้แค่ว่า ทุกวันเลยครับที่ที่คู่แฟนผู้เช่าสองคนนี้อยู่อ่ะ
อา
เขาจะมีการดื่มกินทุกวันพาเพื่อนมา เหมือนมามาปาร์ตี้
อา ๆ
อย่างเงี้ยทุกวันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบค่อนข้างแบบเสียงขับรถเสียงดัง
ครับ
เปิดเพลงเสียงดังอะไรแบบเนี้ยซึ่งชาวบ้านเขาก็รู้สึกกลัวเขาก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยอยากจะ
อืม
มามายุ่งกับกับบ้านนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จนคราวเนี้ยก็ก็เลยยังไม่มันก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าว่าเหตุมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้เขาก็เลย ไปถามกับแฟน ของผู้เสียชีวิตนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ก็นัดเพื่อนมาเหมือนเดิม ก็ดื่มกินกันปกติเหมือนเดิม
อืม ๆ
จนเพื่อนเขากลับบ้านไป ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ ขึ้นมาบนห้องครับแล้วก็เหมือนแบบโวยวายขึ้นมาว่า
ครับ
เขาอ่ะแฟนเขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย ได้ช่วงแค่ไม่ไม่กี่เดือนเองเดือนหนึ่งสองเดือนอ่ะ แฟนเขาอ่ะบ่นว่าเขาเจอผีผู้ชาย
อืม
นุ่งผ้าขาวม้าไม่ใส่เสื้อ แล้วก็เดินกระเพกกระเพกเหมือนขาเจ็บอะครับ
ครับ
เขาเจอตลอดไม่ว่าเขาจะเดินเข้าอยู่ในห้องนอนเดินไปห้องน้ำเขาก็จะเจอผู้ชายคนเนี้ยตลอด เข้าฝันบ้างอะไรบ้างเนี่ยเจอแบบเนี้ยตลอด
ครับ
จนเขาอ่ะเริ่มรู้สึกว่า เขาก็เหมือนแบบว่าโมโหอะครับ เขาก็จะพูดแบบออกด้วยความด้วยความโมโหบ่อยครั้งก็แบบประมาณแบบขอโทษนะครับประมาณว่า
อืม
มึงจะอะไรนักหนามึงจะอะไรกับกูนักหนามึงจะตามอะไรกูนักหนาซึ่ง
ครับ
ตัวผู้หญิงอ่ะเขาก็งงเพราะเขาอ่ะไม่มีไม่เคยเห็นเลย
ครับ
แล้วเพื่อนที่มาบ้านก็ไม่มีใครเคยเห็นเลย
ครับ
เขาก็เลยพอวันที่เกิดเหตุอ่ะผู้ผู้ชายอ่ะเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะลงมาข้างล่างครับตอนเขาอยู่ข้างบนห้องนอนด้วยกันเขาก็พูดประมาณว่ากูไม่ไหวกับมึงแล้วเดี๋ยวกูไปหามึงเองแล้วเขาก็เดินลงมา
อืม อืม อืม
เดินออกจากห้องนอนครับซึ่งผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ได้เดินตามลงมาตอนแรกเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวก็คงกลับขึ้นมาเองอาจจะลงเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จนเขารู้สึกว่าหายไปนานแล้วเขาก็เลยมาเดินตามออกมาดู
ครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นว่าแขวนคอไปแล้ว
อา
คือทางแฟนเขาเองอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาก็สันนิษฐานไม่ได้ว่าที่เขาพูดอ่ะเขาเห็นจริงหรือว่า
อา
เขาแค่หลอนจากการเอ่อเสพยาหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
อืมอืมอืม
อืมทีนี้ก็เรื่องของผู้เช่ารายเนี้ยมันก็จะก็ก็ผ่านไปครับทีนี้ก็เขาก็ขนของย้ายออกกันไป
ครับ ครับ
บ้านมันก็ถูกปล่อยให้เช่าต่อแต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเช่าเลยเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ยเบนซ์อ่ะเวลามีคนเข้ามาเช่าอย่างเงี้ยครับเบนซ์มันก็จะค่อนข้างที่จะสแกน
อ๋อ
สแกนผู้เช่าพอสมควรว่าคือก็จะไม่เอาประมาณแบบเด็กวัยรุ่นอะไรแบบนี้แล้วเพราะว่ากลัวแบบเพื่อนบ้านเขาจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
จนมันก็ไม่มีใครมาเช่าเลยครับพี่แจ๊คสักเวลาประมาณสักปีสองปีไม่มีใครมาเช่าเลย
ครับ
แล้วก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับติดต่อเข้าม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 าเช่าก็เป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกอะครับดูภูมิฐานดูโอเคเป็นมีลูกยังเป็นแบบเบบีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็โอเคก็ดูไม่น่าจะมีอะไรมีดูแบบว่าลักษณะท่าทางโอเคอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ก็ตกลงโอเคให้เช่ากันทำสัญญาอะไรกันไปจบซึ่งระหว่างนั้นอ่ะเบนก็มีการได้คุยกับ
อืม
เพื่อนเพื่อนบ้านไว้ครับว่าอ่าเดี๋ยวเอาเบอร์ผมไว้นะถ้าเกิดว่าผมฝากฝากดูหน่อยว่าถ้าเขามีอะไรไม่ไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยรบกวนโทรแจ้งผมหน่อย
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ระยะเวลามันก็ผ่านไปโดยที่ก็ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนที่โทรหาหาหาเบนซ์เลย
ครับ
ซึ่งเบนซ์กับตัวผู้เช่าเองก็เหมือนเหมือนกันก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็บ้านอยู่ได้ตามปกติไม่ได้มีอะไรค่าเช่าค่าอะไรก็จ่ายตามปกติเหมือนเดิมจนคราวนี้มันมีอยู่ได้ประมาณสักก็ไม่ถึงปีเหมือนกันครับ
อืม
มีเพื่อนบ้านที่เบนซ์เขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เนี่ยแลกเบอร์โทรศัพท์กันไว้เนี่ยเขาโทรมาด้วยเสียงแบบตกใจมากเลยว่าเขาบอกว่าเขาอะตื่นจะลงมาทำกับข้าวใส่บาตรตอนเช้า
อา
เขาเดินลงจากบ้านเขาบ้านเป็นบ้านตรงข้ามกันนะครับ
อา
แล้วเขามองระหว่างบันไดบ้านเขาอะครับมันจะมีเป็นเหมือนกระจก
ครับ
ที่จะหันหน้าไปทางบ้านของเบนซ์
ครับ
เขาก็มองทะลุกระจกไปซึ่งเห็นบ้านเบนซ์อะสิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นร่างคนอะกำลังห้อยแล้วก็แบบ
โอ้
เหมือนมันตรงเตงตรงเตงแบบแกว่งไปแกว่งมาอยู่อะครับ
อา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 
เขาเลยรีบโทรบอกบอกเบนซ์ว่าว่าแบบว่าว่าว่าเห็นแบบนี้
อา
ซึ่งเขาอ่ะก็ไม่กล้าจะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย พอเบนซ์รู้ก็รีบขับรถไปครับพร้อมกับแจ้งตำรวจด้วยก็เขากับตำรวจเข้ามาคือ
อา
พอเข้ามาพอเปิดเปิดรั้วเข้าไปครับพอไปถึงหน้าประตูบ้านอ่ะคือถ้าอยู่ข้างนอกบ้านตรงถนนตรงรั้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมันก็ไม่มีอะไรครับพอเข้าไปตรงหน้าประตูบ้านปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะเขาเบนซ์บอกว่าเหม็นมาก
อา
คือกลิ่นมันมันมันน่าจะ น่าจะเสียไปหลายวันแล้วครับ
ครับ
ก็ตำรวจก็พาไขประตูเปิดนำเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอะไรเงี้ยก็เข้าไป ปรากฏว่าร่างแรกที่เห็นก็คือร่างที่เพื่อนบ้านเห็นนั่นแหละครับก็คือเป็น
โอ้โฮ
ร่างของผู้ชายครับ เหมือนกันเลยคือแขวนคออยู่ที่ราวบันไดจุดเดียวกัน
อา อา
ตรงนั้น
ครับ
อันนี้คือศพแรก
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ เดินขึ้นไปดูเคลียร์พื้นที่ชั้นสองไปดูว่ามีอะไรอีกเพราะว่าตอนเช่าอ่ะเบนแจ้งกับทางตำรวจว่า
ครับ
บ้านนี้อยู่กันสามคนก็คือมีพ่อแม่ลูก
ครับ
ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในห้องนอนเจอศพของภรรยา นอนอยู่ครับ
อา
สภาพศพก็คือถูกรัด มีแผลถูกรัดด้วยน่าจะเป็นเชือกหรือสายไฟอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยู่ที่คอ
ครับ
แต่ว่าน้องอ่ะไม่มีไม่ไม่ไม่อยู่เด็กไม่ไม่ไม่มีมีแค่
อา
ศพของภรรยาอยู่ที่ที่เตียงนอนเนี่ยคนเดียว
อา อา
คราวนี้ก็เลยงงกันว่าทำไมมันถึง เบนก็พูดประมาณว่าทำไมทำไมถึงเป็นจุดเดียวกัน
อืม
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็เลยอยาก
จุดเดียวกันไม่เท่าไรเลย คือทำเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
ทีเนี้ย เอ่อเบนก็เลยไปคุยกับทางมันระหว่างนั้นอ่ะเขาก็มีโทรตามญาติญาติของผู้เสียชีวิตนะครับมา
ครับ
เขาก็อุ้มอุ้มอุ้มลูกมาครับอุ้มอุ้มอุ้มลูกของของของผู้เสียชีวิตมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเป็นเป็นเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
อืม
เบนก็เลยได้เข้าไปถามว่าเขามีปัญหาหรือเครียดหรืออะไรหรอทำไมถึงเขาต้องตัดสินใจทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทางแม่เขาก็บอกว่าเขาว่าโดนโกง
อา
ลงหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนแล้วก็โดนโกง
อา อา
ก็เลยเครียดแล้วเขาประมาณสักวันสองวันก่อนอ่ะเขาเกริ่นๆว่าเขาโทรมาหาแม่แล้วก็บอกว่าเกริ่นๆว่าฝากลูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาลูกไปฝากไปฝากไว้
อาๆ อ๋อ
ก่อนที่ แล้วอืมแล้วก็มาจบชีวิตด้วยด้วยการทำอะไรแบบนี้
ครับ ๆ
เสร็จทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เคลียร์ไปครับ ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับ คือมันก็จะมี เอ่อเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆคือ คนที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะครับที่ที่โทรไปแจ้งกับกับเบนซ์เนี่ย
ครับ
เขาบอกเขาเล่าให้เบนซ์ฟังว่ามันมี คืนหนึ่งครับประมาณสักสามสี่ทุ่มอ่ะ
อืม
เขาอ่ะเห็นรถขาย ลูกชิ้นนะครับเข็นเข้ามาที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านเบนซ์
ครับ
แล้วเขาแล้วรถคนขายอ่ะเขาก็พยายามกดกิ่งแล้วก็ตะโกนเรียกคนข้างในบ้าน
ครับ
เขาได้ยินเขาก็เดิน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 ลงมาถามครับว่าแบบมาหาใครหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะทางคนขายลูกชิ้นนะลุงขายลูกชิ้นก็บอกว่ามันมีไอ้หนุ่มบ้านเนี้ยเรียกให้เข้ามาแล้วก็มาสั่งลูกชิ้นไว้
อืๆ อืม
แล้วเขาก็บอกว่าจะเข้าไปเอาตังค์
ครับ
แล้วมันก็ไม่ออกมาอีกเลยเขาก็เลยกดเหมือนจะกดกิ่งเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ครับ
ระหว่างนะอันนี้คือหนึ่งเหตุการณ์ที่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 คนแถวนั้นเขาเจอแล้วก็จะมีเจอพวกกลิ่นเจอเสียงอะไรอย่างเงี้ยจนมันมีครั้งหนึ่งเบนซ์อ่ะเขาจ้างเป็นแม่บ้านนะครับ
อืม ครับ
เข้าไปเก็บอ่าไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านนะครับพี่แจ๊ค
อืม
เข้าไปแค่เก็บกวาดบริเวณรอบๆบ้านนะครับหน้าบ้านมันต้นเก็บใบไม้เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับกวาดกวาดคนที่เขามากวาดอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งออกมากรี๊ดแล้วก็วิ่งออกมา
ครับ ครับ อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาอ่ะได้ยินเสียงลักษณะเหมือนเหมือนคือเสาเสาไอ้ตรงราวบันไดอ่ะมันเป็นเสาเหล็กครับ
อืม
แล้วมันเป็นเสียงที่คล้ายๆกับเหมือนเขาบอกว่าเขาว่ารู้ประวัติเขารู้อยู่แล้วบ้านเนี้ยมีมีคนทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ครับ อา ๆๆอืม
เขาก็บอกว่าเสียงมันเหมือนเลยมันเหมือนกับมันเหมือนกับเสียงที่มันเหล็กที่มันเอียดเอียดแล้วก็เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ้อๆ อะไรมันแกว่งแล้วไปโดน
เขาพอ อ่าใช่อย่างนั้นก้องแก้งเอียดเอียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในบ้านเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีใคร
อ๋อ เออ ๆอา อา ครับ
แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วด้วยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้
ๆอ้อ
อะไรอย่างเงี้ยแปลกๆใช่ไหม
อ้อ ๆ
จนคราวนี้เบนซ์มันก็เลยบอกว่าพี่ผมอะปล่อยบ้านเนี้ยไม่มีผู้เช่าแล้วก็ร้างมาสามปีแล้วพี่
ครับ ครับ
ผมว่าผมอยากผมอยากผมรู้สึกว่ามันฟรีไปแล้วผมอยากทำให้มันเป็นแบบไม่อยากเก็บไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาอยากขายผมก็เลยบอกว่าถ้าขายอ่ะสภาพเนี้ยมันขายไม่ได้หรอก
อา
มันก็ต้องรีโนเวทสักหน่อยนึงนะอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหลบแบบช่วยแบบหาหาหาช่างอะไรเงี้ยให้ให้เขาหน่อย
อืม ครับ
ผมก็เลยโอเคพอถึงวันนะครับพี่แจ๊คเขาบอกพี่วันที่ช่างเข้าไปดูอ่ะพี่เข้ามากับผมได้ไหม
อืม
ผมไม่กล้าเข้าไปคนเดียว
ครับ
ผมก็บอกโอเคได้ด้วยความที่เราก็อยากเห็นน่ะอยากเห็นสถานที่จริงอะไรเงี้ยครับผมก็โอเคได้ได้อย่าไปด้วยกันก็ไปครับพอไปถึงโอ้โหพี่แจ๊ค
อา อา อืม
คือบ้านอ่ะมันไม่ได้ดูทรุดโทรมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่เดินเข้าไปอ่ะมันอึดอัดมากเลยมันรู้สึกแบบผมก็พูดความรู้สึกไม่ถูกมันอึดอัด
ครับ คือหมายถึงว่า บรรยากาศอะมันฟ้องว่า ข้างในบ้านเนี้ยมันไม่น่าอยู่ มันอึดอัด
อืมประมาณอย่างนั้นนะครับใช่
อืม ๆ
คือระหว่างที่ก็เดินเดินดูครับเดินดูรอบๆบ้านว่าเราควรจะทำอะไรแต่ตอนนั้นช่างเขายังไม่มาผมก็เดินเดินดูอะไรกันอยู่เนี่ยเบนก็มาชี้เนี่ยพี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้แหละ
ครับ
ราวราวบันไดนี้แหละราวตรงนี้เลย
อืม
แล้วจะอยู่นั้นมันก็พูดขึ้นมาว่าพี่แต่จริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีแค่สามศพนะ
ฮะ
ผมก็ฮะ
เออ
ก็ที่เล่ามันมีแค่นี้
เออ
แล้วจังหวะพูดกันจบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ช่างอ่ะเขามาพอดี
ครับ
เขาก็เลยเดินเข้ามาทักพวกผมก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันต่อก็เลยมาดูเรื่องบ้านคุยกันเรื่องบ้านกันไป
ครับ ครับ ครับ
จนเสร็จแล้วครับพี่แจ๊ค
อา
คุยบ้านเรื่องบ้านจบเสร็จหมดละผมก็เลยบอกเอ้ยเบนซ์ไปกินข้าวอ่ะเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันก็เลยไปนั่งกินข้าวผมนึกขึ้นได้ผมก็เลยถามว่าเอ้ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยที่เบนจะเล่าอ่ะว่าที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่สามศพมันหมายความว่าไงวะ
อา ครับ
พี่จริงๆแล้วอ่ะพ่อกับแม่ผมก็ตายตรงเนี้ย
ฮะ ฮะ
ขนลุก
เออ ๆ ๆ
ผมก็ฮะเหมือนพี่แจ็คเลยฮะ
เออ เออ
มันคือยังไงเบน
ครับ
เขาปิดเรื่องเนี้ยมาตลอดเพราะเขาไม่อยากให้เหมือนกับว่าเรื่องเนี้ยเป็นปมในชีวิตเขาคือ
อ้อ
คือพ่อแม่เบนนะครับเขามีการฆาตกรรมกันตรงนั้นแหละที่บ้านหลังนั้นแหละ
ฆาตกรรมกันหมายถึงว่ายังไง
ซึ่ง
คือคุณพ่อคุณแม่เขาทะเลาะกัน
ใช่ครับ
เหรอ?
เขามีปากเสียงกันโดยโดยประจำเบนซ์บอกตีกันทุกวันด่ากันทุกวันทะเลาะกันจนมันกลายเป็นว่าเบนซ์บอกว่าพี่เขาทะเลาะกันจนมันกลายเป็นเรื่องเป็นเป็นความชินของผมไปแล้วที่
อ๋อ อ๋อ ครับ เออ
ที่ผมเดินเข้าบ้านมาแล้วพ่อแม่จะทะเลาะกันแล้วผมจะได้ยินพ่อตะโกนด่าแม่แม่ตะโกนด่าพ่อ
โอ้โฮ โอ้โฮ
มันมันมันกลายเป็นภาพชินตาของผมไปแล้วพี่
ครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุครับคือเรื่องอ่ะมันมามันมีอยู่ว่าคือพ่อของเบนซ์นะครับเขาประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ทางทางทางรถทางรถยนต์เนี่ยแหละ
ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้ขาข้างนึงอ่ะเขาอ่ะพิการคือมันไม่ได้เชิงกับขาขาขาหักแต่เหมือนขาเขาเป๋ไปข้างนึง
ครับ
ขาเขาเป๋ไปข้างนึงครับ
อืม
แล้วเหมือนกับกลายเป็นว่าจากที่เขาต้องเป็นคนออกไปทำงานข้างนอกเขาก็ไปทำไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยต้องอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านแล้วก็กลับกันคือให้แม่เบนซ์อ่ะออกไปทำงานข้างนอก
อา
แล้วพอแม่เบนซ์ออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็จะมีพวกวินมอเตอร์ไซค์มาส่งอะไรอย่างเงี้ยมาส่งอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนหึงหวงเขาก็จะด่ากันเรื่องเนี้ยตลอด
อืม ครับ
ทะเลาะกันเรื่องอย่างเงี้ยตลอดจนวันที่เกิดเหตุอ่ะก็ก็ทะเลาะกันเรื่องเดิมเนี่ยครับ
ครับ
เบนซ์บอกว่าเบนซ์นอนอยู่ในห้องเขาก็ทะเลาะกันจนทีเนี้ยเขารู้สึกเบนซ์รู้สึกแปลกตรงที่ว่าปกติเขาจะด่ากันแบบเขาไม่ยอมกันอ่ะเขาก็จะด่ากันไปด่ากันแต่ทีนี้ทำไมเขาจบเร็วเขาเงียบเร็วจัง
อืม อืม
อืมเบนซ์ก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องก่อนในห้องนอนของพ่อกับแม่ก่อน
ครับ
เจอร่างแม่ครับเลือดเต็มเตียงเลยเพราะว่าแม่โดนพ่อแทง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ก่อน โดนโดนพ่อแทงก่อนครับ
ครับครับครับ
แล้วก็เสียชีวิตตรงอยู่ที่เตียงนั่นแหละ
อา
เบนตกใจก็เลยตะโกนเรียกตะโกนเรียกพ่ออย่างเลยแบบอยู่ไหนอะไรเงี้ยตอนแรกอะเบนอะเขาเขาบอกว่าเขาคิดว่าพ่อจะหนีออกไปแล้ว
ๆครับ
เขาก็เลยวิ่งลงมาดูว่าปรากฏว่าก็เจอร่างพ่อครับ ห้อยคออยู่แขวนคอครับอยู่ที่ราวบันไดตรงนั้นแหละ
ตรงจุดนั้นเลยทั้งหมดตั้งแต่เริ่มแรกคือจุดนี้จุดเดียวเลยถูกเปล่า
จุดเดียวเลยครับ
โอ้โฮ
ซึ่งลักษณะที่วันนั้นที่ พ่อเขาเขาเสียครับวันที่แขวนคอ
อ้อ อ้อ
พ่อเขานุ่งผ้าถุงตัวเดียวแต่
ครับ
แล้วพอเนี้ยผมก็มันก็เป็นภาพย้อนไปกับตอนที่ผู้เช่าคนแรกที่แฟนผู้หญิงเขาเป็นคนเล่าว่าเขาบอกว่าแฟนเขาอะเห็นผู้ชาย
อืม
นุ่งผ้าถุงเดินขากระเพกกระเพก
ครับ
เจออย่างนี้พี่ผมก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะได้หลอนยาเขาเขาอาจจะเห็นจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
เขาจนมันน่าจะกดดันอาจจะพูดด้วยฤทธิ์ยาหรืออะไรด้วยก็เลยทำให้เขาทำแบบนั้น
อา อาๆ
นะครับเรื่องมันก็เป็น
ครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้โฮแล้วยังไงอะว่าบ้านหลังนั้นน่ะคือหลังจากที่
ตอนเนี้ยรีโนเวทเสร็จแล้ว
แล้ว เรโนเวตเสร็จแล้วไอ้ตรงจุดนั้นน่ะ ได้ได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนอะครับ
เขา ที่ผมเรียกช่างไปดูอ่ะคือเขาเปลี่ยนแค่คือตอนแรกมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าราวมันเป็นเหล็กใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
เขาก็เปลี่ยนใหม่
อืม
ก็เป็นเหล็กเหมือนเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยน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 อันใหม่ให้มันดู แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้อๆ
กว่าเดิมแต่แต่ทุกวันนี้ก็ยังขายไม่ได้ครับก็ยังอยู่
อ้อเขาได้มีการเชิญวิญญาณเขาได้มีการทำบุญบ้านทำอะไรไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมเบนซ์บอกว่าทำนะครับทำตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่พ่อพ่อเสียตั้งแต่ทำตั้งแต่วันตอนที่มีเรื่องของพ่อละจบ
อา ครับ ครับอา
ก็ทำ พอทำเสร็จแล้วคือเบนซ์อ่ะมันก็ไม่อยากอยู่มันก็เลยไปอยู่กับย่าทีนี้ก็เลยบ้านเนี้ยมันก็เลยถูกทิ้งไว้ไปเลย จนย่าเขาก็เลยมาบอกเบนซ์ว่าเหมือนแบบ
อืม
ปล่อยเช่าเพื่อที่จะได้มีรายได้ให้กับเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
โอ้โฮตอนนี้คือขายอยู่แต่ยังขายไม่ได้ขายมานานขนาดไหนแล้ว
ขายอยู่ประกาศขายอยู่ เอ่อเพิ่งจะประกาศขายเมื่อต้นปีครับเพราะว่าบ้านมันเพิ่งจะเสร็จไป
อ๋อ
ไปไปช่วงประมาณมกราอะไรนี้เอง
อา ก็ถือว่ายังไม่นานแต่
ใช่ใช่
แค่น่าแปลกใจว่าทำไมแต่ละเคส ที่มาเช่า มีผู้เช่าทั้งหมดเนี่ยสองรายถูกเปล่า รายแรกนะครับก็เป็นนั่นแหละอย่างที่ตัวของคุณบอลเล่า
ใช่ครับ อืม
ก็คือโดนผีหลอก ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลย
อืม
เอาวะในเมื่อหลอกใช่ไหม ได้เดี๋ยวจะไปเป็นผี เขาว่าอย่างนั้นถูกป่ะ
อืม
เขาว่าอย่างนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของการโทษนะฮะหลอนยาหรือมันอาจจะจริงเราก็ไม่รู้แต่ข้อมูลมันดันมาตรงเพราะตอนนั้นที่คนอื่นฟังอาจจะมองว่าผีอะไรผู้ชายใส่ผ้าถุงวะ
ใช่
ไม่ใช่ผ้าขาวม้าด้วยใช่ป่ะเป็นผ้าถุง
อืม ไปผ้าผ้าขาวม้าครับผ้าขาวม้า
อ๋อเป็นผ้าขาวม้าอ๋อโอเคเป็นผู้ชายใส่ผ้าถุงเดินขาลาก ที่ที่เขาเล่าให้ฟังนะตอนนั้นแสดงว่าตอนที่เพื่อนของคุณบอล
ใช่
รับรู้เรื่องนี้เขารู้อยู่แก่ใจว่าเนี่ยคืออะไรแต่เขาไม่พูด
ใช่
พอมันมีอีกเคสหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นครอบครัวปรากฏว่ามันก็มีจุดจบเหมือนกันจุดจุดเดียวกัน
ใช่ครับ
จนเขาแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ย พ่อ แม
อืม่
ก็ตายที่นี่เหมือนกันโหคนช็อตนี้ขนลุกว่ะ
อืม
เออเขารู้มาโดยตลอดอ่ะ
ใช่จริงจริงๆอ่ะผมฟังอ่ะผมผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวโดยที่
โอ้โห อืม
มันไม่มีผีอ่ะ <laughs> มันเป็น
อืมอืม
feel ที่มันน่ากลัวแล้วผมื
อ ม
แล้วผมเพิ่งจริงๆอ่ะผม ผมเพิ่งทิ้งเรื่องไปให้ทีมงานเมื่อวาน
อืม
แล้วทีมงานก็ติดต่อมาเลย
อืมครับ อ่าอ่านะครับก็มันเป็นเรื่องที่ฟังแล้วแบบไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเนี้ยเลือกคนหรือเปล่า
อืม ผมก็คิดอย่างนั้น
หรือมันอาจจะ ผ่านไปแล้วจบไปแล้วแล้วคนอื่นเจ้าของใหม่อาจจะ มาอยู่แล้วอาจจะไม่เจออะไรก็ได้
ก็คือเพื่อนอ่าน้องน้องเบนซ์น่ะบอกว่า
อืม
พ่อค่อนข้างคนห่วงบ้านเป็นคนอ่าเขาเรียกว่าอะไรจุกจิกแบบว่า
อืม อ่า
บ้านต้องแบบนี้นะต้องเรียบร้อยต้อง อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างอย่างคนแรกอ่ะผมยังพอ
อืม อืม
พอหาเหตุผลมา support ได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อืมอืม
ก็เลยก็เลยเป็นก็เลยมาทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่สองอะผมก็ไม่ไม่
อืมอืม
ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ชัวร์เหมือนกัน
อืม คือบ้านหลังลักษณะแบบนี้นะมันไม่ใช่ อ่าบ้านที่เป็นเรื่องเล่าหลังแรก นะครับถ้าย้อนกลับไปในในอดีตต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับมันเคยมี เหตุการณ์ที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นบ้านผีสิงของไทยเคยถูกเอาไปทำเป็นหนังด้วย
อืม
นะครับมันเริ่มต้นจากการฆาตกรรม
อืม
ในบ้านก่อนและเป็นข่าวดังครึกโครม หลังจากนั้นบ้านหลังเนี้ยก็ถูกให้คนอื่นมาอยู่ต่อให้มาอยู่ต่อให้มาเช่าต่อปรากฏว่าแต่ละคนที่มาเช่าอยู่ในบ้านหลังนี้มาอยู่ในบ้านหลังนี้มีจุดจบคล้ายๆกัน
ครับ
เหมือนกันเป็นอาถรรพ์ว่ามันเริ่มมายังไงเหตุการณ์แรกเนี่ยมันเป็นยังไงคนต่อๆมาที่มาเช่าอยู่ก็มีจุดจบเหมือนกัน
ครับ
ฆ่ากันตายฆาตกรรมมีแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่มันทำถูกทำเป็นถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังด้วยนะ
อืม ไม่
เออ
ไม่คุ้นคุ้นกับพล็อตแบบประมาณเนี้ยแต่ว่าอืม
อืมอืมอืม ไม่แน่ใจว่าเรื่อง เฮี้ยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะหรือไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่เฮี้ยนเว้ยไม่แน่ใจจำจำไม่ได้แต่มันมีพล็อตประมาณนี้
อืม ครับ
เออหรือว่าเรื่องบ้านผีสิง
<laughs> ไม่ไม่ไม่เคยได้ยินเลย
มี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 หนังไทยครับที่เรื่องว่าบ้านผีสิงมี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 
จริง
เออบ้านผีสิงใช่ไหมอ่ะนี่หลายท่านบอกแล้วว่าเป็นบ้านผีสิง
อืม
เออเราไปหาดูครับเป็นหนังไทยเก่าแล้วครับเขาบอกว่ามีเค้าโครงมาจาก
โอ้ย
เรื่องเรื่องจริงเป็นเค้าโครงนะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดแต่เป็นเค้าโครงที่เหลือก็มาเสริมเติมแต่งตามที่
อืม ครับ
มันควรจะเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์
อืม
เออนะครับต้องบอกว่าอันเนี้ยผมว่า คล้ายๆกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอวันหนึ่งขายไปแล้วเขาเจอเจ้าของที่แท้จริงมันอาจจะหยุดเรื่องราวทั้งหมดได้ก็ได้
อืมครับ
เออนะครับโอเคโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณบอลขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ครับ ครับผม
เออนะ
เรื่องมันสั้นไปหน่อยแต่ว่ามันก็มันมันมาได้ประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากคุณบอล
ได้รับข้อมูลมาประมาณนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ